อยากดีมีจน เนื่องด้วยกรรมทั้งนั้น กัมมูนาวัตติโลโก มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม กัมมะเนี่ยกัมมะแปลว่าการกระทำด้วยการกระทำของตัวเราเอง หลวงตาเนี่ยชอบเล่าเรื่องหลวงตาให้ฟัง เพราะหลวงตารู้แจ้งในตัวเราเอง รู้จักตัวเองดี มากกว่ารู้จักคนอื่น รู้จักสิ่งอื่นนะ ตัวหลวงตาเองนะเกิดมาต่ำต้อยยากจน แต่จิตใจหลวงตากลับไม่ยี่หระกับความจนเลย ความจนไม่ได้เป็นอุปสรรคกับตัวเราเลย ทุกคนเขาก็จะดิ้นรนขนขวายเพื่อจะหาเก็บออมเงินทอง สร้างฐานะ สร้างตัวสร้างตนขึ้นมา ส่วนตัวหลวงตากลับตรงกันข้าม จนแม่นี่ด่าคนนี่พูดง่ายๆชาวบ้านเนี่ยเขาตาหน้าว่าเป็นคนขี้เกียจเป็นคนเกียจคร้านไม่ขยันเขาก็จะไปรับจ้าง ส่วนหลวงตากลับไม่ไป เพราะตัวของเราเองคิดว่าไม่อยากได้ ไม่คิดจะสร้าง แต่หลวงตาก็ไปทำนะ เพื่อจะได้ของมากิน ก็คือไปทำมาหากินอย่างอื่น เช่นหลวงตาเนี่ยชอบหาปลาหากบเขียด หลวงตาเนี่ยเด็กๆเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับปลาหาปลาเลยนะ กบเขียดเนี่ยโอ้ยเก่งมากๆสามารถจับได้มากกว่าเขาหลายเท่าคนอื่นนะ คนอื่นได้ 4-5 ตัวหลวงตาเลยโอ้ยเต็มข้องหากินหมานเพื่อว่าหลวงตาก็จะมีเทคนิคใหม่ๆที่จะไปจับปลาให้ได้มากเพื่อเอามาขายนี่ตอนวัยเด็กหลวงตาก็ลงเบ็ดเบ็ดหลวงตาเนี่ยจะมีไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่จะหาแบบจับได้เยอะกว่าปลาก็จะมากินเบ็ดเราเยอะกว่า ด้วยเทคนิคด้วยการหาเหยื่อที่ปลาชอบและหาแหล่งที่มีปลาซึ่งในขณะที่เติบโตมาไม่คิดที่อยากมีเลย แต่เป็นคนที่ชอบอิสระมากๆตอนเด็กๆเนี่ยเมื่อวานนี้มีกลุ่มคนถามว่าหลวงตาอยากคิดจะบวชไหม หลวงตามีวี่แววที่จะบวชไหม หลวงตาบอกว่าไม่มี แต่หลวงตาชอบเอาผ้ามาห่มเป็นจีวรบิดหลวงตานี่บิดเป็นแต่เด็กแล้วนะ บิดคลุมจีวรเนี่ยไม่รู้มันคืออะไร เอาผ้าห่ม บางๆมาบิดบิดบิดแทนเป็นผ้าจีวรตาเคยบวชเณร ที่บวชเณรเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากบวชเณรนะ เพราะว่าอยากกินอิ่ม เพราะไปเห็นที่วัดแล้วมีของกินเยอะ อยากกินอิ่มแต่บวชไม่นานแม่ก็ให้สึกเพราะว่าต้องกลับไปดูแลน้องเพราะมีน้อง6 คน อายุครบบวช20 กว่าปีนี่แหละบวชให้ยายบวชตามประเพณี ซึ่ง หมู่บ้านหลวงตาไม่รู้จักพระกรรมฐานพระธรรมยุทธ์อะไรเลยมีแต่พระมหานิกาย ซึ่งเขาไปบวชเนี่ย แปลกมากๆบวชไม่กี่เดือนหรอก อ่ะคือบวชตามประเพณีเฉยหลวงตากลับไปหาสิ่งไปย้อมผ้า ย้อมให้เป็นสีแบบนี้แหละ ทั้งที่ไม่รู้มันคืออะไรนะไม่อยากใส่สีเหลือง ย้อม และชอบไปนอน ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งที่ไม่รู้จักเรื่องกรรมฐานเรื่องอะไรเลยนะ ถึงพอถึงเวลาก็สึกไปแล้วก็ไม่เคยคิดจะเข้าวัดไม่เคยคิดจะบวชอีกเลยจนปี42ปีพ.ศ. 2542พูดถึงเรื่องชีวิตในการเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์ หลานติดยาแล้วเขาจะเอาไปบวช ไอ้หลานมันก็บอกว่าถ้าลุงไม่บวชมันก็จะไม่บวชเขาก็เลยบอกให้ไปบวชเป็นเพื่อนหลาน ซึ่งบวช3 เดือนเข้าพรรษา หลวงตาก็เลยไม่ตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยตัดสินใจบวชเป็นเพื่อนหลาน พอออกพรรษามาก็ว่าจะสึกหลานสึกไปก่อนแล้ว ซึ่งหลานมาบวชเณร แล้ววันนั้น ออกพรรษาพระก็ไปสึก เพื่อนพระบวชด้วยกันไปสึก ปรากฏว่าหลวงตาหลวงปู่สึกให้ทุกคน ยกเว้นเราคนเดียว ซึ่งหลวงตาเดินหนีเลยหลวงตาไปขอสึกเนี่ยรู้สึกว่าจะวันนั้นวันเดียวน่ะ4 ครั้ง 5 ครั้ง อยากสึกเพราะเสื้อผ้าเตรียมไว้แล้วไหนก็ไม่ได้สึกแล้ว ฮะ เพื่อนก็เลยชวนไปเที่ยวคือไปวิเวกไปเดินธุดงค์นั่นแหละที่เราเรียกว่าเดินธุดงค์ที่จริงพระป่าก็จะเรียกว่าไปเที่ยวหาสถานที่วิเวกหลวงตาก็ไปกับเขา กลับมาก็ว่าจะมาสึกเราไม่ได้ตั้งใจภาวนาเลยนะแต่เมื่อไปอย่างนั้นแล้วไปอยู่คนเดียวในป่าในเขาลึกๆเนาะ ก็เลยอยากทดลองดู ก็เริ่มฝึก กรรมฐาน เดินวันหนึ่งวันหนึ่งโอ้20-30 กิโล อะ ค่ำไหนก็นอนนั่นปรากฏนอนผมเชี่ยวชาญ ด้านเรื่องนั่งด้านเดินนอกถึงเงินเข้าพรรษาจะกลับมาขอลาสิกขาก็ยังคิดอยากสึกอยู่นะ เพราะที่เข้าพรรษาพอดีปกติในพรรษาเขาไม่ให้สึกไง ก็เลยได้เข้าจำพรรษาพรรษาที่สอง ที่วัดป่ากุงไหนก็ไหนๆแล้วอีกสักพรรษา3 เดือนเองอย่างเงี้ย ตลอดเวลา ที่จำพรรษาอยู่นั้น นะ เราก็ได้ช่วยหลวงปู่ทำงานมั่งภาวนาไปมั่ง พอออกพรรษามา คณะสงฆ์หลวงปู่กับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาด พรรษาสอง ปกตินี่ขนาด20 พรรษาท่านก็ไม่ให้ไป ฮะ ตอนนี้เอาพระ2 พรรษาเป็นเจ้าวาด และวัดนั้นก็รู้สึกว่าเป็นวัดที่ไม่มีพระอยู่ได้ ฮะคือวัดป่าภูถ้ำนกที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่คือจุดเปลี่ยน แบบสุดขั้วเลยก็เลยเป็นเจ้าวาด ก็ไปอยู่คนเดียวเริ่มทำความเพียรแบบจริงจังมาก นะ คือไปอยู่บนถ้ำปิดวาจาซึ่งข้าวก็ 2-3 วันค่อยฉันหนหนึ่ง ค่อยลงมาที่ บิณฑบาตฉันหนเดียว 3-4 วันฉันหนหนึ่ง 2-3 วันฉันหนหนึ่งสลับกัน มา ด้านของจิตใจก็รู้สึกว่า มีความมุ่งมั่นมีความศรัทธามีอินทรีย์เพิ่มขึ้นมากมาย เนาะ ซึ่งไปอยู่ตรงนั้น2 ปี 3 ปี ก็ไม่คิดจะสึกนะได้โดนย้าย ให้ไปเป็นเจ้าวาดอีกวัดหนึ่งอยู่โคราช นี่คือจุดพลิกผันที่เรา โดนกระแสแห่งกรรม เรากลับไปไม่ถึง เขาก็มีเจ้าวาดใหม่ เราก็เลยกลับเข้ามาจำพรรษาที่อุบล นะ และก็ได้มาสร้างวัดที่อุบลวัดหนึ่งขึ้นมาบวชไม่ว่าหญิงว่าชายเนาะอานิสงส์เท่ากัน มันอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความเพียรของเราเอง บวชพระถ้าไม่ทำความเพียร ไม่มีความเพียรไม่มีความตั้งใจ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าชีหรือพระ กิเลสตัวเดียวกัน นะศีลสมาธิปัญญาก็ตัวเดียวกัน องค์ภาวนาก็อันเดียวกัน เนาะ ทางสมมุติเราอาจจะต่างกันแต่วิมุตติเข้าไปถึงธรรมะปรมัตถธรรมไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้น การเข้าถึงธรรมอย่าไปตำหนิว่าโอ้ยอยากบวชกูเป็นหญิงถ้าเป็นผู้ชายจะบวชนั้นเป็นคำพูดที่โกหกตัวเอง นะ แม่ชีก็บรรลุธรรมได้มากมายกว่าพระก็มี อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความเพียรเนาะ ธรรมะไม่ได้เลือกหญิงเลือกชายไม่ได้เลือก สูงต่ำดำขาวไม่ได้เลือกยากดีมีจน นะ มีอยู่ในตัวของเราทุกคน เนาะ เพราะฉะนั้น อยู่ที่ความเพียร อยู่ที่ความศรัทธาในใจเราเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อย่างเป็นทางการเนาะ บวชใหม่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ อายุมากก็ถือว่าเป็นน้องนะ รุ่นพี่เขาตบหัวได้เลยนะ แต่อย่าไปขูดอย่าไปหยิกน้องนะ เดี๋ยวน้องสวนนี่หลวงตาก็เหมือนกัน บวชมาเนี่ย จนถึง ได้8 พรรษา หลวงปู่ให้สึก ก็จะบวช3 เดือน สึกไปก็ ไปทำชีวิตทั้งโลก ก็มีแต่คิดถึงป่าคิดถึงเขาคิดถึงการบวชคิดถึงความสงบแห่งใจไม่ได้อยากกลับเข้ามาบวช มันยื้อกันอยู่ จนในที่สุดก็ตัดสินใจเข้ามาบวชใหม่ แล้วก็ตั้งใจทำความเพียรมาหมั่นเพียรขยัน ขันติอดทน นะต่อสู้กับใจตัวเราเองนะ จนจิตใจนี่เชื่องเนาะ เห็นไหม จิตใจเชื่องสงบลง นะ ใจเราแท้ๆเราฝึกไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป เนาะ จริงไหม ใจเนี่ยฝึกได้ฝึกได้ฝึกใจตัวเราอย่ามัวเพลิน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอันเลิศแห่งปัญญาเนาะ ใครปฏิบัติตามคำสอนปฏิบัติจริงๆก็ได้จริงๆเข้าถึงได้จริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ซึ่งไม่ได้เลือกหญิงชายหรอก ผู้หญิงก็กิเลสตัวเดียวกัน เนาะ ศีลสมาธิตัวเดียวกันนั่งสมาธิเหมือนกันอยู่ที่ความเพียรอยู่ที่ความตั้งใจนะ อยู่ที่ผู้ใฝ่ธรรมที่จะแสวงหาหมายพุทธกาลผู้หญิงบรรลุธรรมมากมายก่ายกองมากเทวดาเยอะแยะมากมายเต็มอยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะ เนี่ยหลวงตาก่อนจะมาบ่อน้ำพระอินทร์เขานิมนต์ตั้ง6 ครั้ง7 ครั้งนะ เนี่ยพ่อใหญ่ใบเนี่ยพามา นิมนต์5 ครั้งกูยังไม่ขึ้นมาเลยนะเขาลุงเนี่ย ฮะ ครั้งที่6กูค่อยขึ้นมา ขึ้นมากูก็ยังไม่รับ กลางคืนลุยไปหากูอีกครั้งที่7ขึ้นมา เขาค่อยรับและเขาปูอาสนะไว้3 จุดเพื่อจะอัญเชิญกูขึ้นไปนั่ง เพื่อจะให้กูรับ จริงๆนะ ปูอาสนะแบบ อลังการเลยนะไว้3 จุดในเขาลูกเนี้ย แล้วก็ อัญเชิญนิมนต์กูขึ้นไปนั่งในอาสนะ โดยพวกครูบาอาจารย์ปรึกษาหารือกันว่า ไม่มีใครอยู่เขาลูกนี้ได้ นอกจากอาจารย์ศิลป์ว่างั้นไปนิมนต์ท่านมา ฮะอันนี้เขาพูดอย่างนี้นะเขาปรึกษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระ ในสายกรรมฐาน กูก็ไม่อยากได้เพราะตอนนั้นกูอยู่ห้วยหลวงกูก็มีวัดอยู่แล้ว แล้ววัดนี้ก็แห้งแล้งเหลือเกินเนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยขึ้นมาดูครั้งที่6ขึ้นมาดู แต่ก็ยังไม่รับธรรมะธรรมะ เลิศมากๆถ้าใครปฏิบัติเข้าถึงได้ทุกคนเนาะขอให้ตั้งอกตั้งใจ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความเมตตา ศาสนาแห่งความให้โอกาสคน ศาสนาแห่งความ เอาอนุเคราะห์เนาะเห็นไหม เป็นศาสนาที่เลิศที่สุดในโลก คือศาสนาคือพุทธศาสนาเราเห็นไหม เรามาทำลายกิเลสตัวเองนะมาฝึกฝนตัวเอง มานำตัวเองออกจากทุกข์ออกจากเหตุของทุกข์ออกจากอารมณ์ อารมณ์นี่แหละคือของเราหลงอารมณ์นี่แหละหลงโลกนะ หลงเพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์เนาะ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้บวชแม่ชีเนาะอีก10 คนเนาะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตราบใด ยังมีบุตรมีธิดาเนาะกุลบุตรกุลธิดา มาบวชมาศึกษา มาปฏิบัติเนาะ นั่นแหละคือความ งอกงาม เนาะ ของธรรมะของศาสนา ตราบใดถ้าจิตใจนี้ยังไม่ห่างออกจาก ศีล จากธรรม นะ โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากศาสนา ไม่ว่างจากพระอริยเจ้า นะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธของเรา เนาะต้องอาศัย พุทธบริษัทเนี่ยมีครบอยู่สี่ เรียกว่าพุทธบริษัทสี่ นะ ถึงจะไม่ครบเพราะมีภิกษุณีก็มีแม่ชีนี่แหละมาให้มันครบเรียกว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนาะ เพราะฉะนั้นศาสนาเราเป็นศาสนาอันเลิศ นะเป็นศาสนาแห่งปัญญาพุทธศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์เนาะ พุทธะแปลว่าตื่นไสยะแปลว่านอนนอนหลับเนาะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้าม ศาสนาพุทธเรา ไม่ได้สอน ให้ความเชื่อไม่ได้สอน ให้ความงมงาย สอนให้ตื่นรู้ ให้รู้สึกตัวมีสติมีปัญญา เรียกว่าให้เข้าถึง ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเนาะ ศาสนาพุทธเป็นเรื่องของการศึกษา การปฏิบัติ ให้เข้าถึง เรียกว่ามรรค แล้วก็ถึงผล เพราะฉะนั้นนะศาสนาพุทธเราจึงเลิศ นะไม่ได้สอนให้เชื่ออย่างเดียวนะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเธอจงมาลองดูเถิดนี่ นะ คือมาลงมือปฏิบัติดูเถิดเนาะ เพราะฉะนั้น ความตั้งอกตั้งใจเนาะ ความไม่เข้าถึง เข้าถึงจิตใจเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเนาะนั่นแหละจะนำตนออกจากทุกข์พ้นทุกข์ได้ เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้น เนาะ อานาปานสตินี่เรียกว่าวิธีปฏิบัติเรียกว่าทางเดินทางปฏิบัติ โดยมีการกำหนดสติกำหนดลมเข้าลมออกลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ เรียกว่าอานาปานสติเนาะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติเนี่ยเป็นกรรมฐานเป็นทางปฏิบัติเพื่อให้เขาถึงที่ให้ถึงหนทางดับทุกข์เนาะมีสติกำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออกเนาะนี่เรียกว่า อานาปานสติ จะดูลมแบบไหนก็เรียกว่าอานาปานสติถ้ามีสติกำหนดรู้ลมสั้นลมยาวลมละเอียดลมไม่มี เรียกว่าอานาปานสติได้ทั้งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงตั้งอกตั้งใจ ฝึกฝนวิชา ที่พระพุทธเจ้า มอบไว้ให้พวกเรามอบให้เป็นสมบัติของพวกเราเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกข์เกิดด้วยวิธีนี้และก็ต้องดับด้วยวิธีนี้เท่านั้นเนาะทางสายอื่นไม่มีเนาะ ทางสายเอกคือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เนาะ วันนี้เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้เพิ่มแม่ชีขึ้นมาเพิ่มพระขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ก็เป็นสิ่งที่งดงามเนาะหลวงตายินดีเนาะยินดีหลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าลงทุนแสนล้านเนาะได้พระอริยะเกิดขึ้นสู่โลกองค์หนึ่งก็ถือว่าเลิศเนาะถือว่าคุ้มค่าเกินคาดเกินราคาเนาะเพราะฉะนั้นการสร้างคนให้เป็นพระ นะ ไม่ได้สร้างวัตถุ ไม่ได้สร้างอย่างอื่นนะ นี่ไม่ว่าหญิงชายเข้าไปถึงมรรคถึงผล ถือว่าเลิศที่สุดที่ได้ลงมือที่ได้ทำสิ่งพวกนี้เนาะ หลวงตาหายเหนื่อยเนาะ หายเหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อยแล้วเนาะ ถ้าเห็นทุกวันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรอีก ล้นเหลือ ล้นหัวจิตหัวใจเนาะ เห็นพวกเราปฏิบัติให้มันถึงเนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ถือว่าพอใจที่สุดเนาะ ไม่รู้จะปรารถนาอะไรอีก ไม่อยากได้อะไรหรอก แค่พวกเราปฏิบัติให้ถึงมรรคถึงผลนี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันเลิศให้กับหลวงตาแล้วล่ะเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ หมั่นศึกษา หมั่นปฏิบัติ ให้เข้าถึงได้มากๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ ก็ขอสาธุการไว้ทำ เอาตั้งใจรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ